สวัสดีครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยว ราชธานีอโศกนะครับผมที่จังหวัดอุบลราชธานี
Wow.
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินทางครับ ไปด้วยกันกับน้องนะครับสองคน แล้วก็ มอไซค์คันไหนดี คันนี้ป่ะ ไม่เอาดีกว่า เอาคันนี้ดีกว่าครับ สีแดง
Okay.
คันเล็ก พร้อมแล้วครับ ออกเดินทางกันเลย ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมมา ถึงจุด ชมวิว ด้านหลังของ ราชธานีอโศกนะครับ นี่นะครับ ผมขอบอกอีสานเลยครับ ผมขอบอกลาวดีกว่า เพราะว่าผมบอกไทยลิ้นมันแข็งนะครับ <laughs> อันนี้คือด้านหลังครับผม เดินขึ้นมาชมวิวครับ แสงสะท้อนยามมันแรงโอ้ยยามมันเสานะครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อเลยครับ จุดนี้นะครับเป็นบ้าน เรือนะครับผม ชื่อดีโฮ
Okay.
ตั้งแต่งานอยู่บนก้อนหินนะครับ
Wow.
มีอยู่ด้วยกันหลายหลังนะครับผม นี่คือเรือนเอื้อนขานครับผม
Wow.
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นไปชมด้านในครับผม
ทางนี้เนาะ
ใช่ไหม ให้คืนอยู่ อันนี้ชั้นล่างเป็นห้องโถงของเรือนะครับ น่าจะมีอายุแล้วแหละ ลงอีกทางหนึ่งพี่น้อง นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปบน จุดสูงสุดของที่นี่นะครับกำลังเดินทางขึ้นไป ชมวิวรอบข้างหาทางยางขาม นี่หดกระปอม นั่นตอดเงาซะอีกงอกงอกงอก นี่คือจุด ที่เป็นน้ำตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมกำลังจะพาทุกท่านขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้อห้ามนะครับ ของที่นี่นะครับ อันตรายครับ แต่ตอนนี้เขาปิดน้ำตกนะครับ นี่เราจะเข้าไปผจญภัยข้างในกันเลยนะครับผมตอนนี้ กำลังเดินเข้ามา เส้นทางบันไดตรงนี้จะชันนิดนึงครับ เดินระมัดระวังครับผม เดินทางนี้ต่อครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นสู่อีก ชั้นนะครับ เพื่อที่จะไป กำลังเดินขึ้นบันไดที่มันมี ชั้นนิดนึง หอดยัง เรื่องหอดเดียว
เริ่มสิฮ้อนแล้วเนี่ย
ทางไหนต่อ เราต่อเดินต่อเลยครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ตามป้ายบอกทางครับ สวย ขึ้นไปข้างบนเลย นี่คือจุดนั่งพัก วันนั่งพักนั่งรอของน้ำ ตรงนี้เรายังไม่เดินมานี่มา ลมแห้งเลยพี่น้อง ลมแห้งหลาย
คือแก้วมังกรอยู่งาใหม่ปลายใหม่พร้อม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนก่อน
ไปเลยครับ
จุดข้างชมวิว จุดสูงสุดนะครับผม
ออกมาแล้วครับผม
โอ้ยอยู่นี่ลมเย็นดีพี่น้อง ผมขึ้นมาแล้วครับ จุดสูงสุด ของที่นี่ นั่นก็คือ จุดชมวิว หอคอยราชธานีอโศก แดดกระหอนสายๆของ วันพุธวันอังคารวันพุธ มือไหนกับมือนั่นละ
คือมาถึงข้างบนมานี่
อันนี้คือหลากใหม่นะครับผม ที่เพิ่นเอาขึ้นมาไว้ ข้างบนตาม
ใหม่หรืองาใหม่
ที่ว่ามันเป็นหากใหม่ ร่องกับหัวกับหางอ่ะ ที่เพิ่นบอกไว้ตะกี้ว่าหลากใหม่กับหัวกับหาง ลองเบิ่งเพิ่นว่า เพราะว่าจุดตรงนี้มันเป็นดินที่ลุ่มแล้วก็แห้งแล้งเราว่าแน่นี่ มีหางนกพร้อม ฝั่งด้านนี้ก็เป็นน้ำมูลนะครับบ่แม่นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อ หลายๆคนเพิ่นอาจจะบ่ฮู้แต่ว่าผมก็บ่ฮู้คือกันผมก็เดาเอาครับผม ชมวิวหนึ่งรอบด้วยแสงแดดที่ ร้อนครับตอนนี้ ยิ้มบ่ออกครับหน้านี้ไปแล้ว เดี๋ยวขอลงข้างล่างนะครับผมบ่ไหวแล้วครับผม ขาลงนี่ระทึกนะครับผมนะครับยกวิวของล่างอ่ะโอ้ยเสียวๆอุดอ่ะ ติดทางลงก็สั้นกับสั้นโอ้ยทางลงติดกับหน้าผาเลยโอ้ยไปยานแห้ง เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับพี่ น้อง โอ้ติดกันขาดโอ้ผมมีช่องนี้เย็นนะครับจุดที่ผมยืนเย็นแห้ง ฮะ แล่นลงมาได้แล้ว
สอบไปเรียนอยู่เลย
ตรงนี้ก็ได้
กล้วยสิงโตหมา เหี้ย ลิง
แม่นบ่พี่สั่นแท้
เอาก็แม่ตลาด
เฮ้ยบ่แม่นเด้ อ้าวตัวเขาลงอีกเถอะ ยางไปทางอื่นเถอะแม่
เราก็หาทางลงในซื้อ
ทางนั้นหรือเปล่า
อ๋อทางนั้นละ ทางผมมีเข้าไปย่างมากทางนี้ทางนี้เป็นห้องน้ำ อย่างก็บอกยังไงวะ
หมอหาทางลงโอ้นี่ดิตามป้าย
โอ้ย
นี่ครับป้ายเขาก็บอกอยู่ว่าทางลงนะเพิ่งเอา เงิน
ไปก็บอกอยู่แต่ว่าขอยางไปหาทางลงในสิ
มันคือเป็นแนวนี่วะ
ตอนขึ้นจะขึ้นมาแนวอะไรเลย
เป็นทางนี้บ่
ไปเขาไม่บอก
โอ้แม่นอีดีไปบ่แม่นเลยเขามาผิดทางเลย มั่นใจเลยว่าเขามาผิดทาง
ย่างไปไหนแบบนี้ทางลง
บ่แม่นทางนั้นไหน
คือมันลงทางนี้
เขายางมาเบิ่งทางออกซื่อๆโอ้พี่ หาทางออกกับบ่พอไป <laughs> โอ้พี่ทางขึ้นทางลงอยู่ทางนี้ครับผม โอ้ยออกมาจาก เขาวงกตนะครับ เอาละครับสำหรับทริปเที่ยววันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม แล้วก็สำหรับ ผู้ที่หลงเข้ามาชม
ครับลงก็ลงครับผม
<laughs> เช่นเคย คลิปนี้อาจจะไม่เยอะยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอจะทำให้ผมแล้วก็ทุกคนสนุกไปด้วยกันได้นะครับ จะได้ก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ชมทั้งหลายนะครับ คลิปนี้นะครับขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
บาย